สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kamonrat Kopakseng นะคะ มาจาก Sec B เลขที่ 18 ค่ะ เราจะมาทำ Vlog 7 วันกันนะคะ เกี่ยวกับการจัดการขยะในชีวิตประจำวันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย ไปกันเลยใช่ไหม เอาอันนี้ไปทิ้งตัวแรกเลยค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 1 นะคะ หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จ เราก็จะแยกเศษอาหารนะคะ วันที่ 2 นะคะ เราก็กินข้าวอีกแล้ว แล้วก็ต้องแยกเศษอาหารเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็แยกตะเกียบ แล้วก็ช้อนส้อมให้เรียบร้อยค่ะ วันนี้วันที่ 3 นะคะ แต่เราไม่มีตังค์กินข้าวค่ะ วันนี้เราก็เลยกินน้ำนะคะ ก็แยกขวดให้ถูกต้องค่ะ วันที่ 4 นะคะ เพื่อนเรามีโครงการดีๆค่ะ ก็คือ Swap and Share นะคะ ก็คือเอาของมาแลกกันนะคะ แล้ววันสุดท้ายของโครงการนะคะ ก็คือเอาของที่ได้ไปบริจาคค่ะ วันที่ 5 นะคะ เนื่องจากเราเป็นคนรักสุขภาพเอ่ยอะไรเอ่ย ก็กินน้ำเปล่าเนาะ กินเสร็จก็บีบขวดให้เรียบร้อยค่ะ มันจะได้ประหยัดพื้นที่นะคะ แล้วก็สามารถนำไปรีไซเคิลหรือว่านำไปขายต่อได้นะคะ หรือว่าจะให้คุณป้าที่เก็บขยะก็ได้นะคะ แล้วก็ไม่ได้ทิ้งตรงนี้ไปเนาะ มีเขี่ยจมูกนิดนึง ก็บีบกันต่อค่ะ ไปกันต่อเลย นี่นะคะ พอเราบีบเสร็จนะคะ แล้วก็ใส่แยกไว้ค่ะ เราจะไม่เอาไปรวมกับขยะอื่นๆนะคะ วันที่ 6 แล้วนะคะ เนื่องจากเรากินน้ำเปล่ามาหลายวันแล้ว เราก็ขอกินน้ำโค้กบ้าง เพื่อเป็นการให้รางวัลตัวเองนั่นเอง วันนี้นะคะเราไม่รับถุงค่ะ ซึ่งเป็นการช่วยลดขยะพลาสติกนะคะ วันที่ 7 วันสุดท้ายแล้วค่ะ งงอะดิมานั่งทำอะไร มานั่งพับถุงค่ะ เนื่องจากเราได้ถุงพลาสติกมานะคะ จากการที่เราไปซื้อของแล้วเราลืมเอาถุงผ้าไปเองนะคะ เราจะไม่ทิ้งนะคะ เราก็จะพับถุงเก็บไว้ค่ะ
A few moments later.
เย้ นี่ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ก็สามารถเก็บไปใช้ต่อได้ เสร็จแล้ว เย้